เทพแห่งความรื่นเริงบันเทิงเลย
มีรูปเลย ทดสอบอารักษาดูแลอาจารย์ด้วย ตัวนี้เป็นยัน ยันลายเส้นรูปบัวแปดกลีบนะครับ เห็นไหมเขาตีเส้น ตีเส้นตามแนวแสง เพราะ กฎของแสงก็คือ แสงเดินทางเป็นเส้นตรง ตีเส้นนี้เพื่อสร้างประตูไม่ให้เอียง นะครับ ทฤษฎีการตีเส้นแบบนี้นะครับ ถูกนำไปพัฒนาสร้างอย่างดีที่พนมรุ้ง เพราะพนมรุ้งจะเกิดปรากฏการณ์พระอาทิตย์ ส่องทะลุสิบห้าช่องประตู เมืองต่ำก็เช่นเดียวกัน เมืองต่ำพระอาทิตย์ก็ตรงประตูเหมือนกัน แต่เมืองต่ำไม่เห็นเพราะมีต้นไม้กระวัดบังเฉยๆในอดีตคุณจะเห็นนะฮะ ตรงนี้เป็นยัน ลายเส้นรูปบัวแปดกลีบ แต่นักประวัติศาสตร์ให้ความหมายไม่เหมือนกัน บางคนบรรยายว่า อาจเป็นการจำลองผังจักรวาล มาไว้ในยันแบบนี้ หรืออาจจะหมายถึงทิศทั้งแปดก็ได้ ทิศแต่ละทิศจะมีเทพรักษาอยู่ครับ แต่หม่อมเจ้าสุภัทรทรงบรรยายว่า บัวแปดกลีบน่าจะหมายถึงความบริสุทธิ์เหมือนบัว ใครก็ตามที่ขอพร ด้วยความสงบ และเดินผ่านบัวนี้ไป ถือว่าเป็นคนที่บริสุทธิ์แล้วครับ พร้อมที่จะเข้าไปบูชาพระศิวะได้ หมายความว่า ทุกคนมีกิเลส แต่ขอพรและเดินผ่าน กิเลสจะกองที่ยันนี้หมดเลย คล้ายๆกฎหมายโทษกรรมนั่นแหละ แต่ตอนหลังกรมศิลป์เห็นว่า ถ้าปล่อยให้คนเดินเหยียบมันจะสึกหมดเอาเหล็กกั้นไว้ครับ เพราะในอดีตเขาคงไม่ใส่รองเท้าขึ้นบนเทวาลัย ถือเป็นแดนศักดิ์สิทธิ์พนมรุ้งก็เหมือนกันนะครับ ผมเคยไปที่หนึ่งชเวดากอง ไปเวลาขนาดนี้แหละ ตีนพองเลย เพราะอะไรพื้นเป็นหินอ่อนนะฮะ แต่ผมดีนะผมเข้าฟรี ใส่สโลงเข้า ใส่เกงเสียยี่สิบ ยู เอส ใส่สโลงเข้าฟรีเข้าฝั่งพม่า หัวหน้าคนเอเชียเหมือนกัน นะฮะตอนนี้มีรอยคานไม้เสียบให้นะ เนี่ย นักประวัตินักโบราณคดีบอกว่าเมืองต่ำเนี่ยมีคานเป็นไม้ แล้วก็มีหลังคาเป็นไม้ เพราะไม่เจอเศษกระเบื้องแสดงว่าเป็นไม้หมดนะครับ เขาทำสามเหลี่ยมตรงคานประตูเห็นไหม อย่างเงี้ยเขาต้องการให้หนักลงที่เสา นะครับ แต่เมืองต่ำเนี่ยจะมีลูกมะหวดที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์มาก อย่างเงี้ยเขาเรียกลูกมะหวด หรือลูกกรงหน้าต่างนั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปข้างหน้าเมืองต่ำจะมีสระน้ำรูปตัว แอล ล้อมรอบปราสาทนะเดี๋ยวเราไปดู